ภาคสามที่ก็ก็ใกล้แล้วนะที่เราจะได้ดูกันถ้าเกิดนับเดือนนะฮะตุลาคมนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครั้งนี้กำกับเองด้วย
ใช่ครับก็ผมก็ขอเรารู้สึกว่าคนที่รู้จักธี่หยดดีที่สุดหน้าก็น่าจะเป็นผมนะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็ตั้งแต่ภาคแรกหรือตั้งแต่หนังสือมาผมก็เป็นคนเลือกทีมงานหรือ ต่างๆนะครับผมก็เลยคิดว่า ทีมงานชุดที่ผมเลือกมาทำชุดสามเนี่ยก็จะเป็นทีมที่เกือบจะเป็นทีมเดิมทั้งหมดทีมที่รู้จัก ธี่หยดดีที่สุดตั้งแต่หนึ่ง สอง ครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทีมของเรื่องของคนจากเป็นคนที่มาช่วยผมคือผมไม่ได้กำกับคนเดียวนะครับผมก็จะมีผู้ช่วยผู้กำกับมาเป็นมาเป็นผู้ช่วยผมด้วยมาเป็น co-direct ด้วยมีพี่เพื่อนภาคภูมิวงจินดาที่เป็นมาเป็น co-produce แล้วก็มาช่วยให้คำปรึกษาในเรื่องกำกับด้วยพี่เพื่อนภาคภูมินี่ก็เคยทำกับผมมาเยอะแยะตั้งแต่สมัยผมทำ บันทึกกรรมหนังดังสุดสัปดาห์อะไรพวกนี้ครับก็มาช่วยส่วน co co-director ของผมก็เป็นคุณต้อมนะครับคุณต้อมมาช่วยผมที่เป็นคนที่ทำเป็นผู้ช่วยหนึ่งตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองแล้วแกเองก็เป็นมีทำหนังของตัวเองเป็นผู้กำกับของอยู่แล้วด้วยก็เลยเรามามาช่วยกัน
ครับ
แล้วก็ทีมที่เหลือก็ส่วนใหญ่จะเป็นทีมตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองเพราะฉะนั้นพวกเรามีความมั่นใจว่า ยังไงก็คงเราจะทำให้สนุกไม่แพ้ภาคหนึ่งภาคสองแน่ๆครับ
อันเนี้ยเอาผมมือก่อนครับผมมือ คือผมเชื่อว่าแฟนๆธี่หยดเนี่ยเราเห็นแล้วตั้งแต่ภาคหนึ่งมาเจอภาคสองมันมันมันขึ้นเรื่อยๆมากๆ อยากให้แง้มนิดนึงได้ไหมครับว่าภาคสามเนี่ยมันจะไปสุดที่ตรงไหนขนาดไหนรวมถึง ผีอ่ะมันจะเป็นผีอะไรฮะมันบอกบอกได้บ้างไหมฮะ
ผมว่า เอ่อทุกคนคงรู้จักผีชุดดำ
ใช่ครับ
ผีชุดดำนะครับก็ถ้าภาคนี้มันมีผีชุดดำมากกว่า มีมากกว่าสองตัวแล้วมีผีอื่นอีกนะครับมันก็ครับผมมันก็น่าจะ
อันนี้พูดจริงใช่ไหม
จริงๆครับ
เอาเลยครับ ผีชุดดำถ้าเกิดมันมีตัวเดียวยังขนาดนี้
ครับ
ถ้าเกิดเกินหนึ่งตัวสองตัวจะเป็นยังไง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูกัน
ครับ
นะครับ
เมื่อกี้ผมลืมให้เครดิตว่าทั้ง คนเขียนบทก็จะเป็นคุณกอบมาเขียนบทจากตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามก็จะมาดูแลเรื่องเรื่องเป็นคนเขียนบทเรื่องนี้และคุณกิตคุณกิตตานนท์เจ้าของบทประพันธ์
ครับ
ธี่หยดนะครับตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองก็ให้เกียรติมามามา มาเป็นที่ปรึกษาผมแล้ว
ครับ
ครับผม
ตอนนี้เราถ่ายทำไปถึงไหนแล้วครับพี่
วันที่สิบหกนี้ครับวันที่สิบหกนี้จะเป็นเปิดกล้องวันแรก
โอ้โหสิบหกนี้เปิดกล้องตุลาฉายเลยใช่ไหมพี่
ตุลาฉายครับ
สุดยอด
ตุลาฉาย
เอาละครับ ส่งกำลังใจเต็มที่ผมเชื่อว่าแฟนๆที่มาในวันนี้ทุกคนรอดูแน่นอนกับธี่หยดสามนะครับ ใกล้ๆนี้ได้ดูกันแน่นอนนะครับ เกริ่นประมาณนี้ก่อนสำหรับสามท่านนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะมี session ที่จะมาพูดคุยกันต่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องขอบคุณมากๆทั้งสามท่านเลยนะครับ คุณเทรซี่นะฮะ พี่เชษฐ์แล้วก็พี่แป๊บด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ ให้นั่งพักด้านล่างกันก่อนนะครับแน่นอนว่าธี่หยดเนี่ยนอกจากทีมงานคุณภาพนะครับแล้วก็ partner คุณภาพแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าสุดยอดมากๆแล้วก็เป็นที่จดจำก็คือนักแสดงหลักของภาพยนตร์ธี่หยดนะครับซึ่งวันนี้ทุกคนก็มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะมาขอบคุณ partner ทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปเจอกันเลยดีกว่านะฮะขอเชิญทุกท่านนะครับพบกับครอบครัวตัวยอของเราทั้งหกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องยี่น้องแย้มน้องหยาดพี่ยอดพี่ยศแล้วก็พี่ยักษ์ครับ คนแรกครับผมน้องนีน่าครับ สวัสดีค่ะ คนต่อมานะครับ น้องแย้มของเราหรือว่าน้องมิม เราไล่ลำดับจากแบบน้องๆมาก่อนเนาะ และนี่ฮะ เดนิสครับผมน้องหยาดครับ ต่อด้วยนะฮะจากเฟรนจูเนียร์แล้วก็แบรนดิ้งณเดชน์ของเรานะครับ โอเคครับและนี่คือครอบครัวตัวยอเราขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกท่านด้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ เริ่มต้นเรารู้จักกันอยู่แล้วแต่อยากให้ทักทายนะฮะพี่ๆสื่อมวลชนรวมถึง partner แขกผู้มีเกียรติวันนี้หน่อยครับเริ่มต้นจากใครดีน้องเล็กเลยฮะเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นีน่า ณัฐชา ภารวันค่ะ รับบทเป็นยี่ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ มิ้มรัตนวดีค่ะ รับบทเป็นแยมค่ะ
เดนิส เจลีลชาค่ะ รับบทเป็นหยาดค่ะ
ส่งไมค์ส่งไมค์ใช่ไหมส่งไมค์
สวัสดีครับเฟรนโอ้ สวัสดีครับเฟรนธีรกิจครับรับบทเป็นยอดครับ
ครับผมพี่ยอดพี่ยอด โอ้พี่ยศพี่ยศเข้มมากเลยวันนี้
สวัสดีครับผมจูเนียร์ กาจบัณฑิตรับบทเป็นยศครับ
เฮ้ย
ครับสวัสดีครับณเดชน์ครับรับบทพี่ยักษ์ครับ
โอเคฮะ ต้องบอกว่านี่คือชุดนักแสดงที่ผมว่าตอนนี้น่าจะสนิทกันมากๆหลังจากสองภาคที่ผ่านมานะครับคราวนี้ธี่หยดกำลังจะเริ่มต้นภาคสามแล้ว แชร์กันหน่อยว่าตอนนี้รู้สึกยังไงกันบ้างแล้วความพิเศษของภาคนี้ เราเตรียมอะไรไว้บ้างเออเท่าที่รู้นะครับ น้องยี่ก่อนเลยพี่เล่นน้องยี่ตลอดเลยเชิญฮะ
ค่ะก็ ตื่นเต้นมากเลยค่ะสำหรับภาคสามแล้วก็บอกเลยว่าภาคหนึ่งภาคสองกับภาคสามเนี่ยแตกต่างกันมากซึ่งภาคสามก็จะมันกว่าเดิมแล้วก็สนุกกว่าเดิมเยอะมากๆเลยค่ะ
เยอะมากๆใช่ไหมแล้วภาคสามเนี่ยยี่ต้องรับบทหนักมากๆป่ะ
ใช่ ก็ อาจจะมีโดนลักพาตัวไปค่ะ
อันนี้อันนี้เราบอกได้ใช่ไหม
บอกได้
โอเคบอกได้ ผมชอบชอบคุยกับน้องมากเลยบอกได้
บอกได้ บอกได้
โอเคเตรียมตัวเต็มที่
ใช่ค่ะ
โอเคครับไปกันต่อครับ แย้มเป็นไงบ้างครับแย้ม
เอ่อ เอ่อจริงๆแยมแยมพูดได้ใช่ไหมคะ
แย้มแย้มพูดได้ฮะ
ค่ะ คือก็จะบอกว่าภาคนี้นะคะ ก็จะมีความตื่นเต้นมากขึ้นค่ะ กว่าภาคหนึ่งและภาคสองค่ะ แล้วก็รอลุ้นนะคะว่าแย้มจะกลับมาไหม แล้วก็กลับมาในรูปแบบไหนนะคะก็ฝากติดตาม่ด้วยค่ะ
นี ถึงแย้มจะตายไปแล้วแต่แย้มยังคงอยู่
หรือเปล่านะ
หรือเปล่านะอาจจะรอดูกัน
ก็ต้องติดตามกันนะคะ
ไปที่หยาดหยาดในตอนภาคสองก็ถือว่าเจอบทหนักมากๆจริงๆหนักมาตลอดเนาะตั้งแต่ภาคหนึ่ง
หนักมาตลอดตัวโดนเป็นตัวโดน
ตัวโดน
<laughs> ค่ะ ก็ภาคสามก็คิดว่าทุกคนอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ ๆ ที่แตกต่างออกไปจากภาคแรกแล้วก็ภาคสองนะคะ หวังว่าจะได้ดูอะไรแบบมันๆมากขึ้นค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราส่งกำลังใจให้กับหยาดกันด้วยนะครับไปต่อกันเลยครับพี่ยอดพี่ยอด
ครับผม
พี่ยอดนี่ต้องบู๊มากขึ้นหรือยัง
โอ้แน่นอนครับความจริงภาคก่อนๆแล้วก็บู๊ภาคสองแล้วก็บู๊แบบเท่อยู่แล้ว กี่โมง <laughs> แต่ว่าภาคนี้ก็เราก็จะมีความที่ว่าโต เอ๊ะเราเล่าอะไรได้บ้างนะเออก็ก็ก็จะจะทุกคนก็จะโตขึ้นครับผมแล้วก็จะมีความที่ว่าอย่างที่น้องๆบอกเลยสนุกมากขึ้น
ครับ
มันมากขึ้นคือทุกๆอันเราจะเค้นความที่สุดของมันออกมา ไม่ว่าจะเป็นความน่ากลัวที่สุดความมันที่สุด
อืม
ความฮาที่สุด
ครับ
อะไรแบบนี้ก็จะได้เห็นในธี่หยดภาคสามครับ
นอกจากเราจะได้เห็นซิกแพคของพี่ยักษ์นะซิกแพคของพี่ยศพี่ยอดเราก็จะได้เห็นในภาคนี้ด้วย
ครับ ก็ต้องรอติดตามนะครับผมว่าจะบิวทันไหม <laughs> ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับจูเนียร์แล้วครับ
ครับผมภาคนี้ผมรับรองเลยว่าสนุกมากขึ้นแน่นอน แล้วก็มีฉากบู๊มากขึ้น เดือดมากขึ้น และที่สำคัญคือประสบความสำเร็จมากขึ้นแน่นอนครับ
อันนี้บอกไปเลย
อย่าเขินสิ ยื่นไมค์มาให้ทำไม
พูดเองเขินเองได้สิต้องได้เชิญครับแต่ครับอยากรู้ความสุดของพี่ยักษ์จะไปสุดที่ตรงไหนเนี่ย
ภาคนี้ ภาคนี้ก็สนุกมากขึ้นเดือดมากขึ้น พูดอะไรไม่ได้มากแต่ว่ารับรองว่าผมว่าจากที่ทุกคนคนผู้ชมได้เคยดูภาคหนึ่งภาคสองอะไรเงี้ยครับเราก็จะหาวิธีการ
อืม
มาเอ่อเล่าธี่หยดในรูปแบบต่างๆและผมเชื่อว่าภาคสามก็จะเป็นการเล่าในรูปแบบที่ทุกคนอาจจะไม่ได้คาดคิดมาก่อนด้วยนะครับผมผมคิดว่าเรื่องนี้มีอะไรที่ค่อนข้างน่าตื่นเต้นแล้วก็ให้คำตอบกับแฟนธี่หยดหลายๆคนได้
อืม อ่า
อ่านะ